สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า เป็นจังใดแน่เนาะ เฮงปังดังรวยบ่จ้า มื้อนี้พามาเบิ่งกิจการพันล้านพี่น้อง เห็นเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนก็เลยมาจอบมาซอม ก็เลยนำมาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนช่อง FC ทันได้ฮอดเดือนเด้อจ้ะ โตบักใหญ่ ตั๊กแตนปาทังก้าเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาเขาเปิดเข้าไปเบิ่งในมุ้งจ้า หลายหลายบ่กล้าเปิดของเพิ่น ย้านมันบินออก แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็ยืนอยู่นำนี่ล่ะจ้า เพิ่นเลยว่ามาสิเปิดให้เบิ่งว่าซั่น เพิ่นก็เลยเปิดให้เบิ่งจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง เคยแต่ไปจับอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ยุคสมัยเปลี่ยนไปได้เลี้ยงตั๊กแตนขาย แต่เพิ่นว่าธุรกิจดีจ้า แต่ไข่ตั๊กแตนก็ราคากิโลละหมื่นพะนะ ป๊าดติโถ เป็นตาเลี้ยงเนาะ เอากัน นำภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อน คลิปนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าจ้า เป็นตัวเลขจากคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่ แม่นคักอีหลีพี่น้อง เข้า 67 ตรงๆ ล่างของเพิ่นให้ล่างมาก็เข้าตรงๆ เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วจ้า ปล่อยมาตาต่องวดเลยจ้า เพิ่นบอกว่าสาวบ้านนาเอ้ย ไปนั่งเว้าเอาเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นบ่สะดวก เห็นจังใดก็ให้พี่น้องจอบซ้อมเบิ่งค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดจ้า งวดนี้รู้สึกว่าเลขสัญจรเด้อค่ะ แต่บ่เป็นหยังจ้ะ สัญจรจังใดเฮาก็สู้คือเก่า ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ตรงๆ บ่ต้องกลับ ทั้งบนทั้งล่างจ้า เพิ่นให้มา 10 บน หลัก 10 บนเด้อค่ะ มี 1 กับ 6 หลักหน่วยบนมี 2 กับ 7 จ้า จับคู่ให้มี 67 62 17 12 16 และ 27 จ้า แต่เพิ่นวงกลมให้ตัวเดียวคือเลข 67 เด้อพี่น้องค่ะ เอาเลขตัวเก่าตัวนี้ หรือมันจะมาออกเทิงๆ งวดนี้อีกเนาะค่ะ แต่โลที่เพิ่นขีดเส้นใต้คือ 62 กับ 27 เด้อจ้า ตรงๆ บ่ต้องกลับเพิ่นว่าจ้า ต่อไปเป็นเลขล่าง ล่างนี่หลัก 10 เพิ่นให้มา 4 กับ 0 เด้อค่ะ หลักหน่วย 6 กับ 3 จ้า จับคู่ให้มี 03 06 43 46 40 และ 63 จ้า แต่เพิ่นวงกลมให้ 03 เด้อค่ะ ขีดเส้นใต้ให้ 06 กับ 63 พี่น้อง เลขเพิ่นตรงๆ บ่ต้องกลับจ้า งวดวังหันกะเข้า 67 ล่าง ตรงๆ บ่ได้กลับคือกัน กะเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อจ้า สำหรับผู้ใดอยากติดต่อทางคุณพ่อบุญมี คนขายลอตเตอรี่ก็โทรไปได้ที่ 080 975 8172 อันนี้ก็เบอร์โทรเพิ่นได้โดยตรงเด้อจ้า มักกะจัดพี่น้องไปหาจับสวยสลากกินแบ่งไว้ก่อนก็ได้จ้าเพราะว่าเลขเพิ่นเป็นเลขตรงๆบ่ได้กลับ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากให้เชื่อมั่นหลายก็กลับไว้จักหน้อยพี่น้องกลับไว้จักต่อยๆก็ได้จ้า เลขเพิ่นบ่หลายหางดอกพี่น้องเพราะเป็นเลขตรงๆบนเป็นบนล่างเป็นล่างจ้า งวดวังหันผู้ใดสุขผู้ใดมานำเพิ่นก็ดีใจนำเด้อค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งคุณพ่อบุญมีจ้าคันเพิ่นยังมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันตัวเลขมาฝากมาตอนทั้ง FC เนาะ มื้อนี้ก็ได้พูดคุยกับเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างว่าซั่นว่างวดหน้าเด้อสาวบ้านนาเดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์ดอกว่าซั่นงวดนี้ให้นั่งเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังก่อนว่าซั่นว่าว่าซั่นว่าเอ้าบ่เป็นหยังจ้ะถ้า FC บ่เบียเสียงบ้านสาวบ้านนาก็สินั่งเว้าทุกคลิปทุกคลิปละจ้ะคุณพ่อจ๋า ผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะเลขผีบอกเลขความฝันแม่นๆ หรือว่าเลขมีที่มา สามารถนำมาแบ่งปันได้ add ID LINE สาวบ้านนามาได้ตาม ID LINE ส่วนตัวนี้ที่สาวปักไว้ให้นี่เด้อค่ะ ปักไว้ในคลิปนี้ add มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้จ้า สำหรับชมรมคนรักตัวเลข การบอกตัวเลขก็เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง ย้อนว่าก็มักตัวเลขเนาะจ้ะก็ค่อยเสาะค่อยหา เอาค่ะ เดี๋ยวจะทวนตัวเลขของคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องคัน จดบ่ทันหรือว่าจังไดกดหยุดหน้าจอแล้วก็แคปเอาจ้า ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 หลัก 10 บนมี 1 กับ 6 หลักหน่วยบนให้มา 2 กับ 7 จ้า จับคู่ให้ตรงๆ 6 คู่บ่ต้องกลับ มี 67 62 17 12 16 27 จ้า ที่เพิ่นฟันให้ตัวเดียววงกลมแดงจึงคือเม็ดเดียวคือ 67 เด้อพี่น้อง สำหรับตัวขีดเส้นใต้นี่คือตัวรอง 62 กับ 27 ตัวกันคือ 17 12 และ 16 จ้า สำหรับเลขล่าง เลขล่างนี่เพิ่นให้หลัก 10 นี่มี 4 กับ 0 เด้อพี่น้อง หลักหน่วย 6 กับ 3 จับคู่ให้ตรงๆคือกันพี่น้องห้ามกลับ มี 03 06 43 46 40 และ 63 จ้า เพิ่นขีดเส้นให้นี่ตัวกันตัวเน้นๆวงกลมคือ 03 เม็ดเดียวพี่น้อง ตัวกันคือ 06 และ 63 จ้า ตัวรองคือ 43 46 และ 40 มักคู่ใดกะจัดจ้าพี่น้องค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อเป็นสูตรหวยคำนวณ ก็ยังย้ำเหมือนเดิม แนวทางจ้า พี่น้อง เลข 67 นี่มันเลขตัวเก่าเด้จ้า หรือว่าอีหยังกะบ่แน่นอนนะคะ เพราะว่างวดหน้า งวดในวันที่ 1 กันยานี่ เพิ่นไปสัญจรทางสระบุรี กะบ่แน่จ้า ตัวเก่าอาจจะมา หรือบ่มักที่เพิ่นวงกลมให้ก็สามารถเลือกเอาได้จ้ะ เพราะว่าบนหกหาง ล่างหกหาง เล่นง่ายพี่น้อง ตรงๆ บ่ได้กลับจ้า เอาพี่น้องได้ยินได้ฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นะค่ะ เปิดการมองเห็น รู้สึกว่าเจ้านายเพิ่นปิดกั้นคักคักพี่น้อง ติงคิงเฮ็ดหยังก็บ่ได้จ้ะ ปิดไว้เบิดเอาโลด เอฟซีลางคนก็ว่าบ่เห็นจักสิว่าจั่งใดค่ะ สาวบ้านนาก็ลงอยู่ตลอดเนาะ ผู้ใดบ่เห็นก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดออกแล้วก็กดเข้าใหม่เด้อพี่น้อง จะได้เปิดการมองเห็นจ้า เอาพี่น้องคะ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 กะสิบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ก็ขอให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่หลายๆ จ้ะ ในนำมาแบ่งปันเนาะ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะ ที่อยู่เคียงข้างกันเลยมา ขอบคุณทุกอาจารย์ที่ให้ตัวเลขมาวางในช่อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ